ปวดสะโพกร้าวลงขาหมอนรองกระดูกอ่ะมันทรุด
มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหลุกไม่ได้เลยครับอาบน้ำเสร็จนอนแล้วลุกไม่ได้เลยเจ็บมากต้องพาไปหาหมอ ปวดมากนั่งรถก็นั่งไม่ได้ครับต้องท่านี้ครับเสื้อเนี่ยเปียกหมดเลยถ้าหากว่าคนเคยเจ็บจะรู้เลย ทีแรกเขานัด7 วันถ้าหากว่าไม่หายต้องผ่าโอ้โหใช้ชีวิตลำบากผมให้ดูเตียงได้เลยเตียงที่เป็นเตียงคนไข้อ่ะเพราะผมปวดใช้ชีวิตไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ ผ่านไปอยู่ประมาณ12 วันนี่รู้สึกว่าอ้าวมันคลายเราดิ้นพลิกท่าที่ว่านอนไม่ได้อย่างเงี้ยเฮ้ยมันได้ขึ้นมาทีนี้มีความหวังแล้ว
ค่ะ
มีความหวังแล้วเปิดใจลองดูเพราะราคาก็ยังจับต้องได้อยู่ใครเริ่มเอ๊ะรู้สึกว่าปวดสะโพกร้าวลงขาเนี่ยสมควรครับ
ค่ะ อืม เต็ม10คะแนนพี่สิทธิ์ให้กี่คะแนนดีคะ
โอ้โหเกินเลยครับเกิน10เลยเพราะหายเพราะมัน ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอท่าม่วงค่ะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะใครที่มีอาการของโรคสลักเพชรจมนะคะปวดขาต้องหยุดฟังคลิปนี้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเคสนี้นะคะเป็นเคสที่หนักมากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณพี่นะเป็นอาชีพเกษตรกรด้วยนะคะคุณหมอบอกว่าอาจจะต้องผ่าตัดตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวให้กับคนที่ดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับครับผมชื่อนายเทวาครับนามสกุลหัวนาครับอายุตอนนี้ก็51
ค่ะ ค่ะ
ปี
ค่ะ
ครับก็อาชีพเกษตรกร
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อสิทธิ์ครับ
พี่สิทธิ์นะคะ
ครับผมสิทธิ์
ค่ะพี่สิทธิ์ค่ะหนูถามหน่อยว่าก่อนที่เรามาเจอ Balance UCore ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ ปวดสะโพกร้าวลงขา
อืม
โอ้ก็คือไปใส่ปุ๋ยอ้อยเพราะผมเป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อย
คือตอนนั้นพี่สิทธิ์ก็คือทำอย่างเงี้ยทำปกติอยู่แล้ว
ก็ทำปกติครับก็ไม่เคยเป็นอะไร
ค่ะ
ไอเรื่องของปวดสะโพกร้าวลงขานี่ก็คือแม่บ้านเป็นอยู่ข้างหนึ่งแต่ทีนี้เขาไม่ได้เป็นหนัก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยได้ยก
จ้ะ
ของหนักอยู่แล้วแต่ไอผมเนี่ยก็คือทั้งสะพายเครื่องพ่นยา
อื ม อือฮึ
ก็เหมือนกับชาวไร่อ้อยทั่วไปนั่นแหละ
ค่ะนะคะ
ก็ทำปกติแหละครับก็ไม่เคยเป็นอะไรแต่วันนั้น
แต่วันนั้น พอพี่สิทธิ์กลับมาบ้านมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหลุกไม่ได้เลยครับอาบน้ำเสร็จนอนแล้วลุกไม่ได้เลยเจ็บมากพลิกท่าไหนก็ไม่ได้ครับ
อืม อืม
โอ้โหจนตอนเย็นมาแม่บ้านเลิกงานมาก็
ค่ะ
ต้องพาไปหาหมอ
อือฮึ
ไปก็ไปไม่ถึงครับ
ค่ะ
ปวดมากนั่งรถก็นั่งไม่ได้ครับ
โอ้โห
อยู่ท่าไหนก็อยู่ไม่ได้
เลเว
ต้องท่านี้ครับถึง
ลความเจ็บเต็ม 10พี่สิทธิ์ให้เท่าไหร่
โอ้โห โอ้โหเกิน100ครับเจ็บมาก
อื ม
เสื้อเนี่ยเปียกหมดเลยถ้าหากว่าคนเคยเจ็บหมอนรองกระดูกทรุดแล้วก็งับเส้นประสาทเนี่ยจะรู้เลย
อือฮะ
อย่างกรณีผมก็ไม่เคยเป็น
ค่ะ
ก็คิดตัวเองคิดอยู่เสมอว่าตัวเองอะร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
เพราะทำงานหนักมาตลอด
อือฮึ
แต่ไม่เคยสนแม่บ้านเป็นก่อนแล้วทีนี้เขาก็หามากินเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ทำงานหนักกินช่วยได้นะในเรื่องของปวดขาปวดข้อ
อ่า ฟังเขาไหม
ไม่เคยไม่สน
<laughs> ด้วยความที่ว่าเราเป็นผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เอา ข้าวไม่เคยสนบอกไม่เอา
เรายังแข็งแรงอยู่
ไม่เคยสนเลย
ทีนี้วันนั้นมันปวดมากจนไปไม่ถึงโรงพยาบาลที่เราตั้งใจจะไปแล้ว
ใช่ต้องแวะที่โรงพยาบาลที่ หมอก็บอกว่าอ๋อกรณีอย่างนี้เป็นกันเยอะเขาบอกเขาก็เอาไปเอ็กซเรย์แล้วทีนี้ก็บอกว่าก่อนที่จะเอ็กซเรย์หมอทำอะไรก่อนได้ไหมเพราะปวดมาก
ค่ะ อืม
ปวดแบบคือเขาก็เห็นน่ะ
ค่ะ
เหงื่อ
ค่ะ
เสื้อที่เราใส่ไปมันเปียกหมดเลยเพราะเราปวด
ค่ะ อือฮะ
พยาบาลก็มาวัดความดันอะไรก็จำเป็นต้องไปฉีดยาก่อนครับ
อืม
ฉีดยาแก้ปวดก่อน
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากพอเจอยาแก้ปวดเข้าไปผมก็รู้สึกคลายแต่ทีนี้อาการที่ตามมาณวัดตอนนั้นก็คือเวียนหัวเหมือนจะเป็นลมจนได้เข้าห้องเอ็กซเรย์พออาการดีขึ้นมาแล้วก็เข้าห้องเอ็กซเรย์หมอเขาก็ให้ดูฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่า
อ่า ค่ะ
หมอนรองกระดูกอ่ะ
ค่ะ
มันทรุด
ค่ะ
ข้างหนึ่งก็คือข้างที่เราปวดมากๆนั่นแหละไม่ใช่ว่าปวดข้างเดียวนะนอนอีกข้างหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะได้นะครับไม่ได้ครับคือนอนท่าไหนต้องนอนท่านั้นเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเวลาถ้าหากว่าพลิกแล้วก็นอนไม่ได้แล้วครับละ
ค่ะแล้วใครเป็นคนบอกพี่สิทธิ์คะว่ามันคือชื่อโรคสลักเพชรจม
มีแม่บ้านแหละเขาก็ค้นหา
ค่ะ อืม
ในอินเทอร์เน็ต
พี่สิทธิ์เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนไหมโรคสลักเพชรจม
โอ้ไม่เคย <laughs> ไม่เคยเลย
ค่ะ
ไม่เคยรู้เรื่องเลยพวกนี้
อ่าฮะ
จนมาเป็นแหละถึงได้รู้
ทีนี้พอไปหาคุณหมอคุณหมอบอกวิธีการแก้ไขหรือรักษาเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างคะถึงจะหาย
ก็คือ ทีแรกเขานัด7 วัน
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่หายก็คงจะต้องมาผ่ากันเขาบอกว่าผ่าเลยเคสเดียวเลยเขาบอกคำเดียวเลยบอกต้องผ่าเพราะเนื่องด้วยอายุของเราที่ทำงานหนักด้วย
คือทานยาก็ไม่หายแล้ว
ก็คือทานยามันก็คลายแค่ว่าตอนที่เราหายปวดเมื่อตอนยาออกฤทธิ์พอหลังจากนั้นมาก็โอ้ใช้ชีวิตลำบากผมให้ดูเตียงได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เตียงที่เป็นเตียงคนไข้อ่ะ
ค่ะ
เพราะผมปวดแบบนี้ใช้ชีวิตไม่ได้แบบนี้เข้าห้องน้ำก็ลำบากเนี่ยต้องไปนอนอยู่หน้าห้องน้ำครับต้องซื้อเตียงแบบคนไข้คนนอนติดเตียงอ่ะ
ประมาณกี่เดือนคะที่พี่สิทธิ์ออกไปทำเกษตรกรรมไม่ได้เลย
โอ้โหก็3 เดือนนะครับกินยาแก้ปวดก็กินหนักนะครับก็เพื่อให้ว่าให้เราใช้ชีวิตได้เพื่อที่ว่าเข้าห้องน้ำได้นั่งกินข้าวผมบอกคำเดียวตะแคงกินยังไม่ได้เลยครับเวลามันปวดแล้วอ่ะ
อือฮึ
ถ้าหากว่าปิดหน่อยเดียวเรียบร้อยครับ
ค่ะ
กินข้าวอยู่ก็ต้องทิ้งครับไม่มีอารมณ์จะกินแล้วครับ
ถามถึงสภาพจิตใจพี่สิทธิ์ตอนนั้นหน่อยว่า
โอ้แย่ครับ
มันรู้สึกยังไง
แย่ไม่เคยเป็นทำเกษตรกรมาจน ค่อนชีวิตแล้วไม่เคยเป็นครับ
ค่ะตอนนั้นเราคิดว่าเรามีโอกาสจะหายโดยที่เราไม่ต้องผ่าตัดไหม
โอ้ไม่อะไม่คิดเลยบอกคำเดียวเลยบอกไปคราวนี้ก็คงต้องผ่าจริงๆ
อืมยอมรับแล้วแหละ
ไปแต่ก็ยอมรับว่าไปหาหมอแค่3นัด
ค่ะ
พอ21วันแม่บ้านก็เลยให้กินตัวนี้
ทำไมถึงเปิดใจอ่ะกินก็กิน
เอาก็คือว่าไหนๆก็ไม่รู้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ค่ะ
ว่าเอากินก็กินแต่เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ยานะต้องกินไปเรื่อยๆก็ทีแรกให้กินเช้าเย็นเช้าแล้วก็ก่อนนอนจำ
ค่ะ แล้วพี่สิทธิ์ทานไปกี่วันเริ่มรู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้น
ทานไปอยู่ประมาณ12วันจำได้เลย12วันนี่รู้สึกว่าอ้าวรู้สึกว่ามันคลายเราดิ้นพลิกท่าที่ว่านอนไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม ค่ะค่ะ
มันรู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยมันได้ขึ้นมาโอ้โห <laughs> ทีนี้มีความหวังแล้ว
ค่ะ
มีความหวังแล้ว
ค่ะเริ่มเปิดใจให้อาหารเสริมเลย
ใช่ ก็คิดว่าเอ๊ะก็คือมันก็ระบุว่ามันไม่ใช่ยาใช่ไหม
ค่ะ
ไอเราก็ไม่เคยคิดหรอกว่ามันจะเป็นอย่างนี้
แล้วทานไปกี่กระปุกคะถึงกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้
3ครับ
3กระปุกพี่สิทธิ์มีการทานไปกี่กระปุกแล้วตอนเนี้ย
ครับ โอ้โห
ก็คือทานเรื่อยๆทานมาเรื่อยๆเลย
ใช่ก็ยังทานอยู่
แล้วทุกวันนี้ยังทำงานหนักอยู่ป่ะคะ
ก็เลี่ยงครับ
ค่ะ
แต่ว่าเดินเหินเข้าห้องนงห้องน้ำ
อือฮึ
หิ้วของนิดๆหน่อยๆได้ครับแต่อย่าไปยกหนักจนเกินไปแล้วไม่กล้าเสี่ยงครับ
อ๋อ อ๋อแล้วมีการกลับไปหาคุณหมออีกไหมคะว่าเรื่องการผ่าตัด
ไปครับเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็มาแค่กายภาพผมก็ไม่ไปอีกเลย
ไม่ไปอีกเลยเพราะว่าพี่สิทธิ์ก็รู้สึกว่าก็เดินได้
ก็รู้สึกว่าเดินได้หมดแล้วครับไม่มีอาการเป๋ไม่มีอาการตอนแรกๆที่ว่ามันคลายก็ยังเป๋อยู่
นะคะ ค่ะค่ะพี่สิทธิ์คิดว่าที่เรากลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเป็นเพราะตัว Balance UCore
ก็คงจะใช่แหละครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าใครเป็นน่ะเปิดใจลองดูเพราะราคาก็ยังจับต้องได้อยู่ไม่ใช่ว่าเกษตรกรทำหาเช้ากินค่ำอย่างพวกผมเนี่ยจับต้องไม่ได้ยังจับต้องได้อยู่
อืม ค่ะ อ่า
ยังดีกว่าว่าจะไปหาอย่างอื่นที่มันแพงๆใช่ไหม
ค่ะค่ะช่วยถามอีกนิดนึงว่าราคาเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้แพงมากไหม
โอ้โหมันคุ้มกันมันคุ้มกันถ้าเราไปหาหมอผ่าตัดคิดดูมันคุ้มกันไหมกับโอ้โหผ่าตัดผมว่า3ปียังจะลุกได้หรือเปล่าคิดว่าจะเดินเหินได้ปกติไหมคนอายุ50กว่าแล้วเนี่ยไม่ได้เหมือนคนอายุ17
ค่ะ
18นะ
ค่ะ
ก็ลองเปิดใจดูถ้าหากว่าใครเริ่มเอ๊ะรู้สึกว่าปวดสะโพกร้าวลงขาเนี่ยสมควรครับ
ค่ะเต็ม10คะแนนพี่สิทธิ์ให้กี่คะแนนดีคะ
โอ้โหไปเลยครับเกินเลยครับเกิน10เลยเพราะหายเพราะมันตอนนี้ก็ยังกินอยู่แม่บ้านก็หายนะครับ
เออ ค่ะ
แม่บ้านนี้ไม่ได้ปวดมากเหมือนผม
ค่ะ
ตอนเย็นมาก็จะให้ลูกชายคนโตเนี่ยเหยียบทุกครั้งเพราะปวดเวลานอนกลางคืนนี่มันจะล้าวลงขาแต่เขากินก่อนไงเขาหายก่อน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แต่เอามาให้ผมกินผมไม่กินเรื่องของเรื่องอ่ะถ้าว่าเราเชื่อแม่บ้านตั้งแต่แรกคงจะไม่เจ็บขนาดนั้นไง
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้กิน2เม็ดแล้วเราก็กินแค่เม็ดเดียววันละเม็ดคือก่อนนอนแค่นั้น
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สิทธิ์มากเลยนะคะที่เปิดใจให้
โอเคครับผมครับ
Balance UCore ได้ดูแลสุขภาพวันนี้นะคะน้องชิวก็เลยเอา
ครับ
Balance UCore นะคะมามอบให้พี่สิทธิ์อีก3 กระปุกนะคะ
โอ้โห ขอบคุณมากครับ
เพื่อดูแลสุขภาพอีกนานๆเลยนะคะ
ครับผม ครับ
สำหรับใครนะคะที่มีอาการปวดขารุนแรงมากเลยนะคะหรือว่าสลักเพชรจมหมอนรองกระดูกแล้วก็เรื่องของเส้นประสาทอยากให้คลิปนี้นะคะเป็นทางออกให้กับคุณนะคะสามารถส่งไปให้เพื่อนๆได้เนาะแล้วก็สามารถสั่งซื้อตัว Balance UCore นะคะเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะฝากไว้1ข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะและจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะคะมาให้ติดตามชมก็ติดตามได้นะคะที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะชิวแล้วก็พี่สิทธิ์นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นอนตรงนี้แหละครับ เพราะใกล้ห้องน้ำครับ
อืมนอนกี่เดือนนะ
ก็เกือบ2 เดือนนะครับ
2 เดือนตอนนี้เป็นที่วางของไปแล้ว
ใช่เป็นที่ระลึกไปแล้ว
อืม
แม่บ้านบอกว่าจะเอาไปบริจาคให้กับสถานีอนามัย
อ๋อ
แต่ว่าก็ถ้าหากเราคนที่เป็นแล้วหายแล้วก็ไม่สมควรที่จะไป
ครับ
ฝืนทำหนักอีกนั่นแหละต้องเลี่ยงนะครับนะใช่ครับ
อ่า อืม ต้องดูแลตัวเองหน่อยนะ โอเค